สวัสดีคนรักชวนชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีตังชวนชมลำพูนนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาใส่ปุ๋ยนะครับ ชวนชม ที่เราปล่อยไว้เนิ่นนานนะครับ เกินสามเดือนไปแล้วนะครับ แต่เราไม่อยากเปลี่ยนดินนะครับ เราก็สามารถใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นราชินีพันดอกทรงบอนไซนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งเราเราเอาไว้ในหม้อก่อนนะครับ รอกระถางมานะครับ เราก็จะใส่เป็นกระถางอีกทีนะครับ นี่ดอกสวยงามครับ ราชินีพันดอก สมคำล่ำลือนะครับ กับสายพันธุ์ราชินีพันดอกนะครับ สำหรับต้นที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็จะ ใส่ทั้งหมดนะครับ แต่เราก็จะ ใส่ต้นนี้ให้ดูนะครับ ต้นนี้ก็จัด จัดเป็นทรงบอนไซไว้เหมือนกันนะครับ นี่ ก็จะเป็น ไม่ได้เชิงโคนคู่นะครับ ตีเป็นเป็นเป็นไม้งามนะครับ เป็นชวนชม ทรงไม้งามนะครับ เราก็จะมาคัดกิ่งอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้เราเลี้ยงกิ่งเขาให้โตก่อนนะครับ ซึ่งรากเขาก็ ยังไม่แน่นนะครับ เราก็จะยังไม่ถอนนะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ยเลยนะครับ การใส่ของเรานะครับ ก็จะ เขี่ยขอบกระถางนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยกบลงไปนะครับ เพื่อเราจะไม่ให้ไม้เราหยุดชะงักนะครับ ให้ไม้เราโตเรื่อยๆนะครับ ซึ่งรากเขายังไม่แน่นนะครับ ผมก็จะยังไม่ถอนนะครับ ซึ่งหน้าหนาวดอกเขาก็มาด้วยนะครับ สำหรับปุ๋ยที่เราจะใส่นะครับ ก็จะเป็น ออสโมโคสนะครับ สูตร สิบสาม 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 นะครับ นี่หลังจากเราเขี่ยไปเรียบร้อยนะครับ เขี่ยดินขอบกระถางขึ้นนะครับ เราก็จะโรยปุ๋ยนะครับ โรยลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กบดินลงไปนะครับ นี่แค่นี้ไม้เราก็ จะไม่หยุดชะงักแล้วนะครับก็จะเติบโตเรื่อยๆนะครับ เพียงแค่เราลดน้ำนะครับ นี่ปุ๋ย ปุ๋ยก็จะ ถูก ต้นไม้นำมาใช้นะครับให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะครับ โดยที่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนกระถางนะครับ เราก็จะไล่เปลี่ยนไป ทั้งหมดนะครับ นี่ เราก็จะไล่ใส่ปุ๋ยนะครับไปทั้งหมดเลย ซึ่งพวกนี้นะครับก็เลยหมดแล้วครับเลยสามเดือนหมดแล้วเนาะ ปุ๋ยก็ น่าจะหมดแล้วนะครับ เลยสามเดือนมาแล้วนะครับปุ๋ยก็จะหมดประสิทธิภาพแล้วนะครับ นี่สำหรับต้นนี้เราก็จัดทรงบอนไซไว้เหมือนกัน รากหล่อๆนะครับ กิ่งก็น่าจะ พอก็ข้าวก็เริ่มมีทรงแล้วนะครับรอแค่ต้นอวบนะครับ สำหรับกิ่งนี้นะครับเราก็จะตัดทิ้งนะครับแต่เราเอาไว้ก่อนนะครับ นี่สำหรับราชินีอีกต้นหนึ่งนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ